สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องนะครับ มื้อนี้บ่าวหน่องอยู่วัดหลวงปู่หมุนครับผม วัดบ้านจาน อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องสิมาตามต่อครับผม หลวงปู่หมุนเพิ่นให้โชคมาสามงวดติดแล้วครับ งวดแรก 10 งวดที่สองก็ 19 มางวดว่าหั้นครับ 09 ครับ อายุหลวงปู่ครับ แล้วก็เลขธูปที่บ่าวหน่องมาจุด บ่าวหน่องกะมาจุดได้ 00 บ่าวหน่องกะวางให้ 00 02 09 นะครับเนาะ มื้อนี้บ่าวหน่องก็สิมาตามต่อครับ สาธุ สาธุเด้อปู่เด้อ ให้ลูกหลานได้มีโชค ได้มีเงินใช้ ให้ได้อันนี้นำเนาะ เขาเด้อปู่เด้อ เดี๋ยวมาตามกันต่อครับ งวดนี้ครับ วันที่ 16 พฤษภา 65 ครับผม สาธุ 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 นี่ครับ ศรัทธามีบารมีเกิดครับผม หลวงปู่หมุนครับ เข้าอายุเพิ่นนะครับ 109 ปีครับผม สามงวดซ้อนนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้มาเบิ่งเลขธูปนำกันครับผม สาธุ สาธุ เดี๋ยวขึ้นไปไหว้หลวงปู่ครับผม สาธุ สาธุ สรีระสังขารหลวงปู่ครับ อยู่ในโลงแก้วครับเนาะ หลวงปู่ครับ สาธุ สาธุ สาธุเด้อปู่เด้อ ให้ลูกได้รับโชคอีกแน่งวดนี้ ขอบารมีหลวงปู่หมุนนะครับ ดลบันดาลโชคลาภให้ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งนะครับ สาธุ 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 ครับ สาธุ สาธุเด้อปู่เด้อ มื้อนี้ลูกสิมาขอโชค งวดวันที่ 16 พฤษภา 65 ขอบารมีหลวงปู่หมุน มอบโชคให้สู่ผู้สู่คนที่เข้ามาเบิ่งแหน่เด้อปู่เด้อ สาธุ สาธุ สามงวดแล้วครับ 10 19 แล้วก็ 09 ครับผม งวดนี้ครับ ตามต่อครับ งวดที่ 4 สาธุ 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 งวดวันที่ 16 พฤษภา 65 ครับผม ไปเดี๋ยวไปไหว้ปู่ข้างในแล้วก็ไปเบิ่งเลขธูปนำกันครับผม สาธุ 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 มื้อนี้ครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นเลขธูปนำกันครับ ว่าเลขธูปของปู่เป็นตัวใดเนาะครับเนาะ งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 65 ครับผม หลวงปู่ครับ มื้อนี้ผมบ่าวหน่องสิมาขอโชคกับปู่ งวดวันที่ 16 พฤษภา 65 ปู่ให้โชคมาแล้วสามงวดครับ 10 19 แล้วก็ 09 ครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องก็เลยมาขอพึ่งบารมีหลวงปู่ ขอโชคอีกครับ ขอให้ปู่มอบโชคให้สู่ผู้สู่คนที่เข้ามาเบิ่ง ขอให้เพิ่นได้รับโชคไปนำกันกับเลขธูปที่บ่าวหน่องสิจุดนี้นะครับ สาธุ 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 เดี๋ยวมาลุ้นเลขธูปนำกันนะครับเนาะ งวดนี้สิเป็นตัวใด สามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 16 พฤษภา 65 ครับผม ปู่สิให้เป็นสองตัวล่างก็ได้ครับ ขอแต่ว่าได้โชคกับปู่คือเก่าครับเนาะ ครับ เลขธูปดอกนี้ครับผม สามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 16 พฤษภา 65 ครับผม เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับ สาธุ สาธุเด้อปู่เด้อ ขอผู้ใดเข้ามาเบิ่งขอให้เพิ่นได้รับโชคไปนำกันเด้อปู่เด้อ งวดวันที่ 16 พฤษภา 65 สามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 สาธุ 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 เดี๋ยวมาลุ้นเลขธูปนำกันครับ สาธุ สาธุเด้อปู่เด้อ มื้อนี้ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ขอให้เพิ่นได้รับโชคไปนำกันเด้อปู่เด้อ สาธุ สาธุ เด้อ เบิ่งเลขธูปตัวแรกครับผม เลขธูปตัวแรกครับ หมายเลข 5 ครับผม เลขธูปตัวแรกหมายเลข 5 ครับ สาธุ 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 สิเป็นห้าหยังน้อ มาลุ้นไปนำกันครับผม มื้อนี้ งวดนี้เฮามารับโชคไปนำกันอีกครับผม สาธุ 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 เดี๋ยวมาเบิ่งเลขธูปตัวที่สอง ตัวที่สามครับผม เลขธูปตัวแรกหมายเลข 5 ครับผม ไปเบิ่งตัวที่สอง ตัวที่สามเนาะ สาธุ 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 มาเบิ่งเลขธูปตัวที่สอง ตัวที่สามกันครับ ครับ ครับ เลขธูปตัวที่สอง หมายเลข 9 ครับผม แต่ว่าอันอยากขาดแน่ครับผม ก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ 597 หรือสิเป็น 507 ก็ได้ครับผม ครับ เบิ่งให้สุดเด้อครับเด้อ สาธุ สาธุเด้อปู่เด้อ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ขอให้เขาได้รับโชค ดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคครับผม สาธุ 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 เดี๋ยวเบิ่งธูปให้สุดนะครับเด้อ แล้วก็มารับโชคไปนำกันครับผม สาธุ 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 เลขธูปตัวที่สามครับผม ชัดเจนนะครับ หมายเลข 7 ครับผม 597 หรือจะเป็น 507 ก็ได้ครับ 597 หรือ 507 ก็ได้ หรือจะเป็น 567 561 ก็ได้ครับผม สาธุ สาธุเด้อปู่เด้อ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ขอให้เขาได้รับโชค งวดวันที่ 16 พฤษภา 65 ครับผม เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับเด้อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนำ สาธุ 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 ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ขอรับโชคไปนำกันครับ สาธุ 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 หลวงปู่หมุนนะครับผม วัดบ้านจานครับ เลขเซียมซีครับ 24 ครับ ตัวนี้ 24 24 ครับ บ่แน่เลยครับเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งอีกครับ
จักดอกเลย
มื้อนี้คนก็พอมีอยู่ครับ มื้อนี้เป็นวันหยุดเนาะครับ คนก็มาทำบุญครับผม สาธุ สาธุเด้อปู่เด้อ ก็เข้าไปเบิ่งปู่ข้างใน ไปไหว้ปู่อยู่ข้างในครับ ที่เก่าครับ หม่องปู่เพิ่นให้โชคเนาะ สาธุ สาธุ สาธุ